มควรที่จะยกธรรมยกวินัยขึ้น หลักพระวินัยอย่าให้ด่างพร้อยที่ ออกมาช่วยที่ร่วมด้วยช่วยกันที่ช่วยพระพุทธศาสนาที่เป็นแบบอย่างให้กับพระเล็กพระน้อยพระลูกพระหลานที่ อันนี้พระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่พากระทำและพระเล็กพระน้อยจะเอาอะไรมาทำพอพูดขึ้นเขาก็ว่าอยากดังหิวแสงเหมือนผมอย่างนี้ โอ้ยบทประมาณนี้ เป็นพระเล็กพระน้อยไม่ได้เรียนอะไรหิวแสงหรือไงอยากดังหรือไง สารพัดที่จะด่าผมก็ยอมทั้งนั้น เพราะผมไม่เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ออกมาเป็นผู้นำ ในทางการปกป้องหลักธรรมหลักวินัย เห็นแต่เป็นผู้นำในการก่อสร้าง นี่เจดีย์เท่านั้นล้านตัวนี้ล้านนั้นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะศาลาแก่เท่านั้นตัวนี้ว่ากันไปและสถานที่อย่างนั้นอย่างนี้วัดวาอารามใหญ่อย่างนี้นะผมก็เห็นแค่นั้น นี่เลยที่เป็นสาระแก่นสารเป็นถาวรวัตถุ พ่อแม่ครูอาจารย์อาจจะคิดผิดถาวรวัตถุที่แท้ก็คือพระวินัย ก็คือพระธรรมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนี่คือถาวรวัตถุ ที่คณะสงฆ์ ได้สืบต่อกันมาในการทำสังคายนานี้เลยคือถาวรวัตถุ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์จะคิดยังไงผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย จะคิดว่าบทใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่คือถาวรวัตถุก็แล้วแต่พ่อแม่ครูอาจารย์แต่ผมคิดในทางธรรม คณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ล้วน ในการทำสังคายนาเพื่อให้หลักธรรมหลักวินัยเป็นถาวรวัตถุ ต่อสืบเนื่องมา ชั่วลูกชั่วหลานจนถึงปัจจุบัน หรือจะยังไง ก็แล้วแต่พ่อแม่ครูอาจารย์ผมเพียง ปาลบธรรม เพื่อต้องการความสามัคคีเท่านั้น ผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วย